เลยนะคะ นี่คืออะไรเหรอจ๊ะ รู้ไหมคะว่าคืออะไร Stone Magic World นะคะ Happy Soap นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่นะคะ สบู่นะคะ สังเกตจะมีอัญมณีอยู่ด้านในด้วยนะคะ จะมีหินนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ เป็นสบู่ล้างซวย ใครที่ รู้สึกเหมือนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดไม่คล่องไม่คล่องเลยนะคะ มาเอาตัวนี้ไปใช้เลยจ้ะ สบู่ล้างซวยนะคะ บอกได้เลยว่าปังมาก ยอดถล่มทลาย ผลิตแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ สินค้าต้องจองนะคะ ก้อนนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ แต่ว่าจะบอกให้ว่านี่คือของจิ๊บเองตัวนี้คือก้อนเนี้ยคือก้อนที่จิ๊บใช้อยู่ประจำแล้วก็เป็นก้อนที่เพิ่งใช้เพิ่งแกะใหม่นะคะ ก้อนนี้ยังไม่ได้เอาไปใช้ แต่ใช้มาก่อนแล้ว ก้อนนี้เพิ่งหมดไปแล้วก็มีก้อนใหม่แล้วค่ะ จะมีหินอยู่ด้านในด้วยเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นอัญมณีนะ เป็นหินที่อยู่ด้านในเนี่ยเก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้ร้อยได้นะคะ รวมกับน้ำหอมตัวนี้เลย เนี่ยค่ะ สำหรับใครที่ได้น้ำหอมไปแล้ว หรือใช้หมดแล้ว น้ำหอม ทรงพลังมากนะคะ หินที่อยู่ด้านใน หินสังเกตอะ หินที่อยู่ด้านในเขาจะมีรูเห็นไหมคะ เราจะใช้ได้ร้อยเก็บไว้นะคะ เก็บไว้นะคะ หินเนี่ยมีพลังงาน หินเนี่ยยังใช้งานได้ยังให้พลังงานต่อเนื่องนะคะ เราสามารถที่จะร้อยมาเป็นข้อมือได้นะคะ จะเป็นสร้อยคอก็ได้นะคะ หินที่อยู่ด้านในเนี่ยอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ ของดีนะคะ ของดี บอกไว้ก่อนว่านี่คือของดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้สำหรับ สาวๆท่านไหนที่ต้องการความโชคดีสุดๆเลยนะคะ คู่นี้ค่ะจัดไป โอ้โห ไม่ปังให้มันรู้ไป สุดๆเลยค่ะ เขาบอก สุดจริงๆ นะคะ